สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ KJ BOXing มาตลอดนะครับ วันนี้อยากจะมาแนะนำนะครับ วิธีการกระโดดเชือกพื้นฐานแบบเบสิกเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับ ให้มาลองหัดกระโดดเชือกกันนะครับ ก็นะครับอันดับแรกเลยเดี๋ยวเราลองแบบไม่มีเชือกก่อนนะครับ โดยการฝึกเป็นการสปริงข้อเท้านะครับ โดยการกระโดดเชือกเราจะใช้แค่การกระโดดด้วยปลายเท้า แล้วก็งอเข่าเล็กน้อยนะครับ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บครับ หลังจากที่เราฝึกคล่องแล้วก็มาลองฝึกกับเชือกดูนะครับ เหวี่ยงเชือกไปช้าๆครับ แล้วก็กระโดดด้วยการสปริงโดยใช้ปลายเท้านะครับ โดยลอยจากพื้นไม่ต้องสูงมากนะครับ เพียงแค่ สองถึงสาม นิ้ว ให้เชือกลอดผ่านขาก็ได้ก็พอนะครับ ลองฝึกไปเรื่อยๆครับ แบบท่าเบสิกแบบนี้นะครับ หลังจากที่คล่องตัวแล้วก็อาจจะใช้การเบี่ยงเชือกที่เร็วขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการพัฒนาในการทักษะการโดดให้สูงขึ้นไปอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหมุนไปรอบๆให้ดูนะครับ จะได้เห็นด้านข้างด้วยว่าจริงๆแล้วเรากระโดดด้วยปลายเท้าเท่านั้น แล้วก็ไม่ได้กระโดดสูงมากเลยนะครับ อย่างที่บอกคือแค่ สองถึงสาม นิ้วเท่านั้นนะครับ ให้เชือกลอดผ่านขาไปได้เท่านั้นเองนะครับ นี่เป็นท่าเบสิกครับ กระโดดเป็นขาคู่ขาชิดแบบนี้นะครับ ลองนำไปฝึกกันดูครับ